พิธีวางแผ่นจารึกชื่อ พิธีวางพวงมาลัยสักการะพระบรมพุทธเจ้า พิธีอัญเชิญองค์พระบรมพุทธเจ้า เวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ วันอาทิตย์ที่สองเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุญญาธาตุอันเรืองรองสถิตกระจ่างกลางดวงใจพุทธบริษัท นับเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ได้รวมใจกันเจริญพุทธานุสติ โดยตลอดเดือนมีนาคมที่ผ่านมา พุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้รวมใจหล่อพระบรมพุทธเจ้า ยี่สิบสี่ พระองค์ นับเป็นมหคตกุศลอันยิ่งใหญ่ เป็นบุญศักดิ์สิทธิ์ที่นำมาซึ่งความเลื่อมใสของมหาชน ผู้ปรารถนาจะเชื่อมสายบุญต่อองค์ปฐมพุทธะผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ประเสริฐด้วยการตรัสรู้ธรรมแต่เก่าก่อน นับเป็นบุญญาลาภอย่างยิ่งที่ได้ยึดโยงใจไว้กับทักขิไณยบุคคล ผู้ทรงพระคุณยิ่งใหญ่ นามแห่งมหามงคลที่ได้รับการจารึกลงบนแผ่นโลหะสีทอง คือนามแห่งคณะผู้มีบุญจากทั้งภายในและต่างประเทศ ซึ่งมนุษย์และเทวาต่างโจทย์ขานสรรเสริญด้วยความชื่นชมยินดี บัดนี้ได้รับการอัญเชิญไปประดิษฐานในแผ่นฌานแห่งองค์พระบรมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นประดุจรัตนบัลลังก์ของพระพุทธองค์ นามแห่งมหามงคลที่ได้รับการประดิษฐานณแผ่นฌานอันศักดิ์สิทธิ์ จะได้เชื่อมความสะอาด บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ไว้กับพระผู้พิชิตมาร ซึ่งจะบันดาลผังแห่งความสุข ความสำเร็จให้ทุกท่านเจริญด้วยโลกียทรัพย์และอริยทรัพย์ มีชีวิตที่ปลอดภัยด้วยอานุภาพไม่มีประมาณแห่งองค์ปฐมพุทธะ ผู้เปี่ยมด้วยพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณ มงคลนามแห่งมหาปูชนียาจารย์ ได้รับการจารึกเพื่อประดิษฐานเป็นมิ่งขวัญ นำมหาสิริมาสู่คณะผู้มีบุญ ผู้มีมหาศรัทธายิ่งใหญ่ โดยในห้วงเวลาอันบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ ผู้แทนคณะสงฆ์ ได้อัญเชิญแผ่นจารึกมงคลนามของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง แผ่นจารึกชื่อหลวงพ่อธรรมชโย พระครูบาชัยบูรณ์ธรรมชโย ประดิษฐานในแผ่นชานองค์พระบรมพุทธเจ้า ก่อนที่หลวงพ่อทัตตชีโว ท่านประธานสงฆ์ จะได้น้อมนำแผ่นจารึกมงคลนาม พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ประดิษฐานในแผ่นชานองค์พระบรมพุทธเจ้า ท่ามกลางมหาปิติของคณะศิษยานุศิษย์และผู้มีบุญทั่วโลก องค์พระบรมพุทธปฏิมากรที่เพียบพร้อมด้วยพุทธลักษณะ อันประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะ สามสิบสอง ประการ และอนุพยัญชนะ แปดสิบ ประการ คือรูปกายที่สมส่วนงดงามยิ่งกว่ากายใดๆในโลก ถือเป็นกายต้นแบบของมนุษย์ ทิพย์ ธรรม ที่สมบูรณ์ที่สุด การรวมใจชะลอองค์พระบรมพุทธปฏิมากร ซึ่งเพียบพร้อมด้วยลักษณะมหาบุรุษให้ปรากฏแก่โลก คือมหากุศลยิ่ง ด้วยกายนี้คือแหล่งรวมแห่งความรู้อันบริสุทธิ์ เป็นรูปกายของผู้รู้ ซึ่งเปี่ยมไปด้วยอานุภาพอันยิ่งใหญ่สายศีลมงคล ยึดโยงมหาศรัทธาของมหาชนให้มุ่งตรงต่อพระรัตนตรัย เชื่อมโยงทุกดวงใจสู่ผู้รู้ผู้บริสุทธิ์ องค์พระบรมพุทธเจ้า ยี่สิบสี่ พระองค์ที่งดงามสมบูรณ์พร้อม บังเกิดขึ้นจากพลังแห่งศรัทธาเลื่อมใสของมหาชนทั้งภายในและต่างประเทศ ได้รับการอัญเชิญเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ ทุกย่างก้าวสร้างมหาปิติเต็มตื้นในดวงใจ ด้วยมีโอกาสได้รวมใจหล่อกายมหาบุรุษ ผู้เป็นบรมครูของทั้งมนุษย์ เทวดา พรหม และอรูปพรหมทั้งหลายการบูชาพระคุณแห่งพระบรมพุทธเจ้า ด้วยการชะลอรูปหล่อของพระพุทธองค์ ให้มาปรากฏแก่สายตาชาวโลก คือมหากุศลที่แม้ผู้มีสัพพัญญุตญาณก็ยากที่จะคำนวณนับได้ ด้วยกายมหาบุรุษเป็นกายที่สำคัญที่สุดของท่านผู้รู้ ที่จะเชื่อมหนทางไปสู่อายตนะนิพพานโดยจะได้พร้อมใจอัญเชิญองค์พระบรมพุทธปฏิมากรทั้ง ยี่สิบสี่ พระองค์ ไปประดิษฐานยังทิศทั้งสี่ ณ เกาะแก้วเจดีย์สวรรค์ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก ขอบารมีแห่งองค์ปฐมพุทธะแผ่ไพศาล คุ้มครองโลกให้ประสบแต่ความสงบร่มเย็น